สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้ครับผมด่วนๆครับผมด่วนๆนะครับผมมื้อนี้นะครับผมแอดมินนะครับผมมีโอกาสได้ติดตามนะครับผมอ่าเลขปู่ดำเนาะครับเนาะปู่ดำให้เลขอ่าเด็ดๆมาแล้วเด้อพี่น้องครับเลขสองตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าปู่ดำได้นั่งนิมิตนะครับผมให้เลขนะครับผมได้เลขมาเนาะครับเนาะอ่าปู่ก็เลยมาอ่า บอกนะครับผมว่าได้เลขชุดสองตัวมาแล้วเด้อว่าซั่นครับผมอยากให้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้ติดตามได้รับชมเบิ่งนำเนาะครับเนาะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้มีโชค อ่ามีลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับพี่น้องนะครับผมท่านใดนะครับผมเข้ามารับชมแล้วนะครับผมก่อนออกไปนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ทางแอดมินนำเด้อพี่น้องครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมใน ในการนะครับผมหาแนวทางนะครับผมติดตามแนวทางนะครับผม มาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามรับชมเบิ่งนะครับผมเนาะ อ่าพี่น้องท่านใดนะครับผมถ้าบ่ชื่นชอบบ่มักก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมเนาะ อ่ามื้อนี้นะครับผมนะครับผมแอดมินก็มีโอกาสได้ติดตามนะครับผมเลขนะครับของปู่ดำนะครับเนาะอ่ามาให้พี่น้องเฮานะครับรับชมเบิ่งนะครับผมพิจารณาเบิ่งว่าอ่างวดนี้นะครับผม อ่าเลขปู่ให้มาตัวใดนะครับเนาะซึ่งนะครับผมปู่ให้เลขสองตัวบนรางมาเด้อพี่น้องครับเป็นเลขศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะอ่าศูนย์อ่าเป็นเลขหกศูนย์นะครับผมแล้วก็ อ่าแปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะพี่น้องเนาะปู่บอกว่าเด่นๆแปดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อมันมั่นใจว่าซั่นครับผมแปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะอ่าตัวอื่นก็ อ่าอย่าทิ้งเด้อพี่น้องเด้อก็ซื้อติดไว้เนาะพี่น้องเนาะปู่บอกว่าเนาะครับเนาะมีโอกาสมาได้คือกันนะครับผม อ่าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องนะครับผมเข้ามานะครับรับชมนะครับทุกครั้งทุกรอบนะครับผมแอดมินก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมด้วยดีตลอดมานะครับเนาะอ่าผิดพลาดประการใดนะครับผมแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสิ่งสำคัญนะครับอยากอ่าแอดมินก็ อยากให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อดวงเฮา อ่าดวงแอดมินนะครับกับดวงพี่น้องนะครับผมอ่าสมพงษ์กันเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็สิอ่าสิได้รับโชคนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องครับผมเข้ามารับชมแล้วนะครับก่อนออกไปนะครับผมก็ อ่าอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะอ่าสิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับแนวทางดีๆต่อไปนะครับผมพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ